ครับวันนี้ก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยมันแล้วครับ ถึงเวลาแล้วตอนนั้นที่มาแหวกเอาไว้นะครับ นี่ก็ได้ประมาณสัก น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับตอนนั้น ก็ นี่ครับเอา ผานไถกลบเข้าร่องมันนะครับตอนนี้ ใบมันจะสลับกันอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะผสมปุ๋ยก่อนนะครับ ก็ วันนี้เราเอา ปุ๋ยน้ำมานะครับ ก็ ลองไปมั่วครับ แต่จริงๆว่าจะซื้อมาฉีดนะครับ แต่ว่า คิดไปคิดมาขี้เกียจนะครับ ก็เลยคิดว่าเอามาผสมปุ๋ยหว่านเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะเทผสม ใส่น้ำนะครับ ไม่คลุเพื่อให้เพิ่มปริมาณนะครับ แล้วก็ เอา มาผสมปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ชมสภาพตอนที่ยังไม่ได้ไถนะครับ ก็จะมีหญ้า อยู่ตรงกลางนิดนึงครับ เนี่ยมันขึ้นใหม่ตอนแหวกแล้วตอนแหวกนั้นมันยังไม่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไถไปดูนะครับว่า มันจะหายไปหมดหรือเปล่า ผมจะเร่งเครื่องเบาๆนะครับ เพราะว่า จับรถไม่ถนัดนะครับ เพราะมือหนึ่งก็จับกล้องด้วยนะครับ ครับก็ไปนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ดินจะสาดไม่ถึงโคนต้นมันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เร่งเครื่องแรงนะครับ ก็ถ้าแรงๆกว่านี้ก็ สาดถึงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ถนัดครับ เพราะว่ามือถือกล้องด้วยนะครับ
นะครับ หลังจากที่ไถเสร็จนะครับ ก็ สภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ไถนะครับ ทุลักทุเลนะครับมือหนึ่งถือกล้องครับมือหนึ่งจับรถ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมตอนไถเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับว่า ผลงานจะเป็นไงครับ
ครับ ตอนนี้ก็ไถเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้หญ้าที่อยู่ตามร่องมันนะครับ ก็ จะถูกดินสาดกลบหมดนะครับ มันจะมีเหลืออยู่ บ้างตาม ข้างๆโคนต้นมันนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็จะเดินตรวจก็ถอนออกนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ